คำคมสะกิดใจกองหน้าลิเวอร์พูลเผยคำพูดอดีตดาวยิงแมนยูช่วยกระตุ้นให้กลับมาทำประตูในรอบหนึ่งปีในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุด ดิโอโกโชตาให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ที่ลิเวอร์พูลบุกไปชนะลีดยูไนเต็ดขาดลอย หกต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเจ็ด คะแนนจาก สามสิบ นัด ตามหลังนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับ สี่ อยู่ เก้า แต้มยังพอมีลุ้นโควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเกมนี้ดิโอโกโชตาทำคนเดียว สอง ประตู ซึ่งถือเป็นการกลับมายิงประตูให้ลิเวอร์พูลในเกมอย่างเป็นทางการครั้งแรกในรอบหนึ่งปีหลังจากประตูล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ เมษายนปีที่แล้วในเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ซึ่งบุกไปเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ สองต่อสอง สำหรับดิโอโกโชตาเจออาการบาดเจ็บรุมเร้าในฤดูกาลนี้จนเพิ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์และทำประตูได้อีกครั้งซึ่งดาวเตะลิเวอร์พูลเผยว่าคำพูดของคริสเตียโนโรนัลโดรุ่นพี่ในทีมชาติโปรตุเกสช่วยกระตุ้นให้เขากลับมาปลดล็อกสกอร์แรกในรอบหนึ่งปีได้สำเร็จทั้งนี้คริสเตียโนโรนัลโดเคยบอกกับดิโอโกโชตาว่าการทำประตูก็เหมือนกับการเปิดขวดซอสมะเขือเทศเมื่อเทหยดแรกออกมาแล้วทุกอย่างก็จะออกมาเองด้านโรนัลโดเคยใช้คำคมเปรียบเทียบการยิงประตูกับการเปิดขวดซอสมะเขือเทศครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบ หลังจากที่เขายิงประตูให้ทีมชาติโปรตุเกสไม่ได้เลยเป็นเวลานานถึง สิบหก เดือนกระทั่งมาปลดล็อกได้สำเร็จในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้ในรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ สอง กลุ่ม จี ที่ชนะเกาหลีเหนือ เจ็ดต่อศูนย์ ก่อนกลับมาคืนฟอร์มถล่มประตูอีกครั้งและหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลชนะลีดยูไนเต็ด หกต่อหนึ่ง ดิโอโกโชตาก็กล่าวถึงคำพูดของอดีตดาวยิงแมนยูว่านั่นคือหนึ่งในประโยคที่โรนัลโดพูดและมันติดอยู่ในใจผมตลอดหลายปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าฟุตบอลเป็นสิ่งที่คาดเดาไม่ได้และนี่คือสิ่งที่เราชอบในเกมฟุตบอลสิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนแปลงได้เร็วมาก